สวัสดีครับ ผมโปนัทพยากรณ์ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอลายมือของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ก่อนมารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับลายมือที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เส้นนี้จะต้องมีเลยนะครับ คือเส้นวาสนาครับ ในส่วนของเส้นวาสนานะครับ นะขึ้นมานะครับ ก็นะฮะมาแล้วก็พุ่งไปยังนะครับเนินเสานะฮะตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วลายมือนี้นะครับ ก็แตกเป็นตีศูนย์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่านะครับเป็นความโชคดีนะครับ แล้วก็นะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ตรงนี้ส่งผลให้เจ้าของลายมือนะครับ การงานธุรกิจมีความรุ่งเรืองนะครับ มีความก้าวหน้า มั่งคั่งนะครับ ไปได้สวยธุรกิจการงานอาจมีโอกาสได้ขยายสาขา การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ มีในส่วนของตรีศูนย์อยู่ที่เนินเสานะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่ประสบความสำเร็จมีสูงครับ และที่จะขาดไปไม่ได้นะครับ ในส่วนของเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นอาทิตย์ก็มาจากนะครับ เส้นชีวิตนะฮะ แล้วก็เฟดออกไปหนีนะครับ ที่ลาภอังคารนะครับ แล้วก็พุ่งไปยังนะครับใต้นิ้วนางนะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็แตกเป็น V Victory อีกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีเส้นอาทิตย์นะครับ จากเนินจันทร์ นะครับ หรือนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จากเนินจันทร์ด้วยอะไรด้วยนะฮะตรงนี้ นะครับ จากเนินจันทร์แล้วก็จาก นะครับเส้นชีวิตพุ่งไปยังนะครับนิ้วนางก็บ่งบอกถึงนะครับการงานนะครับการเงินดีนะครับ ตรงนี้ก็ส่งผลในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองโชคลาภและบริวารครับ การงานการเงินมาจากต่างแดนต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ส่งผลให้เจ้าของลายมือมั่งคั่ง มั่งมีร่ำรวยด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ และที่จะขาดไปเสียไม่ได้นะครับ ในส่วนของลายมือที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ก็มีในส่วนของเส้นพุทธนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เส้นพุทธนะฮะมาจากนะครับเส้นชีวิตนะฮะพุ่งไปยังนิ้วก้อยเลย นะครับนะฮะแล้วก็นะครับแตกเป็น V Victory อีกนะครับ ตรงนี้ก็ถือได้ว่านะครับใครที่มีเส้นพุทธส่งผลให้เจ้าของลายมือนะครับ สามารถทำธุรกิจการงานได้ดีและไปได้รุ่งเรืองเลยทีเดียวนะครับ ไปได้ดีเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของคำพูดคำจาดี ฉลาดในการใช้วาทศิลป์นะครับคำพูดคำจาเฉียบคมนะครับพูดจาน่าเชื่อถือนะครับพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะฮะวาจาเป็นนักการทูตเลยก็ว่าได้นะครับพูดจาสามารถโน้มน้าวคนฟังได้นะครับ และมีคู่ครองที่อุปถัมภ์ค้ำชูกันด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็มีในส่วนของเส้นที่คล้อยลงมานะครับ เส้นที่คล้อยลงมานะมาบรรจบนะฮะตรงนี้ก็ นะก็ส่งผลในเรื่องของนะครับคำพูดคำจาดีนะครับรู้จักใช้วาทศิลป์นะครับรู้จักในเรื่องของคำพูดคำจานะครับและคำพูดคำจาของคุณสามารถที่จะนะครับให้คนได้ฟังเนี่ยโน้มน้าวจิตใจเขาได้อะไรได้ แล้วก็เป็นคนที่มีคู่ชีวิตที่ดีด้วย ธุรกิจดีด้วยนะครับ3อย่างเลยนะครับ นะอย่างต่อไปนะครับก็คือนะครับที่เนินพระรหัสนะครับที่เนินพระรหัสมีเส้นวงพระรหัส นะครับ แถมยังมีนี่อีก Ambition Line นะครับ Ambition Line นี่ใครมีก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงนะครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับทำอะไรทำจริงนะครับเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง มีความเฉลียวฉลาดนะครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับตรงนี้นะครับแล้วยังกลายเป็นสี่เหลี่ยมอีกนะครับ สี่เหลี่ยมนี่ก็บ่งบอกถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับและกลายเป็นปลาตะเพียนด้วยก็บ่งบอกถึงครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นกากบาทอีกก็บ่งบอกถึงในเรื่องของคู่ครองนะครับเป็นคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชุนกันนะครับตรงนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วลายมือ ก็มีเส้นนี้อีกนะครับก็คือเส้นนะครับเส้นอุปถัมภ์ นะครับ นะเส้นอุปถัมภ์ถือว่าดีด้วยอะไรด้วยนะตรงนี้ก็บอกได้เลยครับว่าลายมือนี้เนี่ยนะครับนะมีเส้นอุปถัมภ์ด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้นะครับในเรื่องของเส้น money line นะที่เนินศุกร์นะครับใครก็ตามที่มีเส้น money line นะครับก็บ่งบอกถึงนะครับการเงินดีหาเงินเก่ง หาเงินสะพัดนะการเงินคล่องนะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับและตรงนี้นี่เองนะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นคนที่มีหลักฐานนะครับนะฮะ มีสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่ามี ในส่วนของอสังหาบ้านช่องโอ้โหเยี่ยมมากๆและลายมือตรงนี้เนี่ยขาดเสียไม่ได้เลยนะครับตรงนี้มีสามเหลี่ยมนะครับที่เนินเนปจูนด้วยเห็นไหมฮะ นะครับสามเหลี่ยมเนินเนปจูนก็บ่งบอกถึงได้ลาภได้โชคมาแบบฟุกๆแบบไม่ได้คาดฝันอาจเป็นในเรื่องของ ได้มาด้วยสิเนหาก็ได้นะครับก็ถือได้ว่านะครับนะลายมือนี้นะครับแถมยังมีลายมืออันนี้อีกนะครับก็คือว่าดวงตานกฟินิกซ์ นะครับลายมือนี้ถือว่าดีมากๆนะครับใครก็ตามที่นะครับถึงแม้ไม่มีไม่เป็นไรนะครับแต่มือนี้นะครับมือ ของคนที่ประสบความสำเร็จมีดวงตานกฟินิกซ์นะครับดวงตาสวรรค์นะครับใครที่มีดวงตานกฟินิกซ์หรือดวงตาสวรรค์ส่งผลให้เจ้าของลายมือมีความโชคดีเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะครับและเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี sixth sense สัมผัสที่6และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับก็ถือได้ว่านะครับนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับใครที่มีลายมือนี้ก็ส่งผลให้นะครับเจ้าของลายมือนะครับมีความโชคดีนะครับมีความรุ่งโรจน์นะครับไปได้สวยนะครับนะก็บอกได้เลยครับว่านะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยใครก็ตามนะครับลายมือนะครับไม่ว่าจะเนินใดเนินหนึ่งนะครับหรือไม่มี <coughs> หรือไม่มีนะครับมีเนินใดเนินหนึ่งก็ถือว่าดีนะครับนะอันนี้นะครับเนินพฤหัสก็ดี เนินเสาร์ก็ดี เนินอาทิตย์ก็ดี แล้วก็ในส่วนของเนินพุธก็ดี แล้วในส่วนของเนินศุกร์ก็ดี แถมยังมีเนินเนปจูนดีอีกต่างหากนะครับ บอกได้เลยครับว่าลายมือนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับ และได้หยิบเงินล้านจับเงินล้านเพราะว่าเขามี นี่เลยครับนะครับ Lucky M นะครับตรงนี้ นะครับก็ไปได้ดีไปได้สวยนะครับตรงนี้นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่านะครับลายมือนะครับส่งผลนะครับให้กับชีวิตเขาดีนะครับ นี่เลยนะครับ Lucky M นะฮะ นะครับ นะแล้วมีสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมอีกนะฮะตรงนี้ นะครับสามเหลี่ยมถือว่าเป็นสามเหลี่ยม ขุมทรัพย์เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลายมือนี้ดีนะครับ แต่ก็อย่าลืมครับว่านะครับใครก็ตามที่มีลายมือดีอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ประมาทก็บอกได้เลยครับว่า โอกาสที่ประสบความสำเร็จมีได้น้อยนะครับ ก็ถือได้ว่าความสำเร็จมีวิธีทำเป็นล้านวิธีวิถีและวิธีของเพื่อนสมาชิกอาจจะเป็นหนึ่งในล้านวิธีที่ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ ตรงนี้ขอเพียงอย่าท้ออย่าถอยสู้และสร้างต่อไปนะครับตราบใดหัวใจยังไม่สิ้นหวังความหวังยังมาเคาะประตูครับนะฮะ ท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับนะใต้คลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ลายมือเปรียบเสมือนลายแทงแห่งชีวิต สามารถบ่งบอกให้ทราบถึงชีวิต ความคิดความอ่าน อุปนิสัย โชคลาภการเงิน การงาน การเดินทาง ความรัก ครอบครัว สุขภาพ ตลอดจนทรัพย์สินและสมบัติที่มีชีวิตปัจจุบันและบั้นปลาย ศาสตร์การดูลายมือมีมานานกว่า 3,000 ปีเลยทีเดียวครับ ถือว่ามีความแม่นยำและเชื่อถือได้ หากสนใจดูลายมือกับผมโปนัสพยากรณ์วิเคราะห์ลายมือทุกเส้นทั้งสองฝ่ามือคำทำนายเป็นคลิปวิดีโอ ค่าครูเพียง 399 บาท ติดต่อได้ที่ ID Line มานัท5353 ครับ